ตอนนี้เราอยู่กันที่ Kingston Computex สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แล้วรอบนี้เนี่ยเขาจัดคอนเซปต์เป็น Rising นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปซิ่งกันที่ห้องห้องนี้เลย เข้าห้องมาปุ๊บนะครับ เราก็จะเจอกับรูปนักแข่งรถหลายคนเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาจะจำลองเป็นสนามแข่งขันความเร็วสูง แล้วก็ศูนย์ซ่อมบำรุงรักษานะครับด้วย เอ ไอ ซึ่งตรงนี้จะให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเราสามารถเริ่มแข่งขันรถกันตรงนี้ได้เลย แถมยังได้สัมผัสตัวเทคโนโลยี เอ ไอ ล่าสุดได้ที่นี่นะครับ โดยเฉพาะตรงนี้ครับเขามีเครื่องเล่นเกมนะครับที่เหมือนกับการขับรถได้นะครับ ใครที่แบบว่ามาเนี่ยก็มาลอง test ได้ แถมเขายังมีตัว Pin Stop นะครับที่ทำงานร่วมกับ พี ซี เอ ไอ ครับ และนี่ครับ รถแข่งของจริงโคตรเจ๋งเลยเหมือนกับ Kingston เนี่ยเขาได้ยกสนามแข่งรถเนี่ยมาที่งาน Computex จริงๆครับ แล้วก็ส่วนแรกตรงนี้นะครับก็คือ Kingston Champion นะครับเป็นชุดผลิตภัณฑ์ของทาง Kingston นะครับซึ่งจัดอยู่บนแผงคู่กับนักแข่งสุดหล่อหลายคนเลย แต่นักแข่งเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่คนจริงๆนะ ถ้าสมมติลองสังเกตดูดีๆเนี่ยมันจะเป็นภาพที่สร้างขึ้นโดย เอ ไอ นะครับก็เรียกได้ว่าถ้าผมไม่บอกเนี่ยหลายคนอาจจะไม่รู้เลย แล้วรอบนี้นะครับเขามี product ใหม่ด้วยเป็นแรมรุ่น Limited Edition กับตัว เอส เอส ดี ที่เรียกว่าความแรงแบบเร็วสุดยอด แล้วก็ในส่วนของตัวแรมแบบ camm ทู นะครับ อันนี้ก็มีมาแล้วด้วยเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน โดยอันนี้นะครับก็จะเป็นตัว Storyboard ที่แรมก็จะมีทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตัว Kingston Fury Renegade ตัวนี้หลายคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว แต่รอบนี้ทาง Kingston เนี่ยเขาอัปเกรดตัว bus ความเร็วครับ มาถึง bus แปดพัน แล้วความจุนะครับของตัวแรมชุดนี้เนี่ยมีให้เลือกตั้งแต่ สิบหก กิกถึง เก้าสิบหก กิก แล้วก็ในส่วนของตัว Content Creator เนี่ยก็จะเป็นตัว Kingston Fury Beat อันเนี้ยมันจะมีอยู่ในท้องตลาดอยู่แล้วแหละ แต่ตัวที่มาใหม่ครับ นี่คือ Kingston Fury Impact นะครับผมที่เขาเป็นแรมแบบ ดี ดี อาร์ ไฟว์ เป็นแบบ camm ทู นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยมันจะเริ่มใช้งานกันแพร่หลายมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในส่วนของตัว Notebook and Mobile Workstation นะครับ ลองคิดดูดิ ถ้าสมมติโน้ตบุ๊กอยู่เป็นแรมโมดูลอย่างเงี้ยเนี่ย มันจะประหยัดพื้นที่มากกว่า และทำโน้ตบุ๊กได้บางมากกว่านะครับ โดยความจุตอนนี้ที่เขาผลิตออกมาเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสอง กิก แล้วเขาบอกว่าเร็วๆนี้กำลังจะมีตัว หกสิบสี่ กิกออกมาแล้ว ตอนนี้มันมีบอร์ดรองรับแล้ว ใครหลายๆคนถ้าสมมติได้ติดตามผมในงาน Computex เนี่ย ก็จะเริ่มเห็นแรมหน้าตาแบบนี้นะครับ เขาบอกว่าข้อดีคือมันจะไม่มีในเรื่องของสัญญาณรบกวนในการส่งถ่ายข้อมูล แล้วก็อย่างที่สองเลยอย่างที่เคยเจอปัญหากันเนาะ แรมออกแบบมาเนี่ยทีไรใช้งานไปก็ต้องเอายางลบลบยางลบถูเพราะว่ามันสกปรก อันเนี้ยก็จะไม่มีปัญหาแล้วนะครับ ใช้ Contact Cleaner ฉีดแล้วก็ติดตั้งเข้าไปทีเดียว คือจบ ต่อมาครับ นี่คือเจ้าตัว Kingston Fury Renegade นะครับอ่ะพวกเนี้ยหลายคนน่าจะเห็นกันเยอะมาก แต่สิ่งที่มันมีความ limited เลยก็คือด้านนู้นที่เป็นแรม limited ครับ และนี่ก็คือเจ้าตัว RAM Limited Edition นะครับ Kingston Fury นี่ตัวนี้ก็คือมี bus แปดพัน แล้วเขาออกแบบดีไซน์ตัวไฟครับมาดูให้มันเหมือนอารมณ์ Racing ก็คือเวลาวิ่งมันจะเหมือนแบบวิ่งฟิวฟิวฟิวและตัวนี้เขาก็จะคงมีเซ็นเซอร์นะครับที่แบบว่าเขาจะ detect ว่าตัวนี้อยู่ step ไหน detect ตัวนี้ว่าอยู่ step ไหน โดยหลอดไฟของเขาเนี่ยจะมีมากถึง สิบเก้า หลอด สิบเก้า ดวงด้วยกันนะครับสำหรับตัวไฟ อาร์ จี บี ดังนั้นทำให้มันตกแต่งได้สวยงามและอยากจะให้ดู detail รายละเอียดนี่ครับถ้าลองดูดีๆนะตัวนี้ก็ F นะครับก็เหมือน Formula วัน หรือว่าเจ้าตัว Fury นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นดีไซน์สำหรับสายแต่งรถอยู่แล้วมันเป็นตัวคาร์บอน Kevlar อันนี้มีคาร์บอน Kevlar มาให้เลยนะครับด้านหลังก็เป็นลายประมาณนี้โอ้ยผมบอกได้เลยอยากได้จัดใครที่อยากจะประกอบพวกคอมพิวเตอร์ที่เป็นสีดำแดงอันนี้เอาไปใส่เข้าเซตอ่ะสวยเลยแล้วก็ตัวนี้ครับเขาบอกว่าจะรองรับการ overclock เป็นพิเศษก็คือเขาก็จะรองรับการ overclock นะครับโดยตัว overclock เนี่ยเขาสามารถ overclock ไปได้ถึง bus แปดพัน เลยทีเดียวใครอยากได้เดี๋ยวรอดูผมไม่มั่นใจว่าจะเข้าไทยหรือเปล่าและด้านนู้นนะครับเขาก็ยังมีแรมแบบ Enterprise แล้วก็ในส่วนของตัวเมนบอร์ดที่ติดตั้งตัว camm2 ด้วยเป็นยังไงปะ และนี่เลยครับมันคือแรมสำหรับเซิร์ฟเวอร์ความจุ เก้าสิบหก กิกต่อ หนึ่ง แถวนะครับแล้วลองคิดดูดิเมนบอร์ดสมัยนี้มันก็จะมีแบบเสียบได้ แปด แถวใช่ไหมถ้าสมมติตีไปแถวละ หนึ่งร้อย กิกเนี่ยก็สามารถใส่ได้หมด แปดร้อย กิกสบายๆเลยเป็นแรมแบบ อี ซี ซี นะครับ Error Correcting Code นะครับที่เขาสามารถเช็คพวก Error ต่างๆได้มันจะมีความพิเศษตรงที่มันมีความ stable มากแล้วก็เหมาะสำหรับเช่นตัว เอ เอ็ม ดี Ryzen Threadripper อะไรพวกนี้นะครับตัวที่เป็นตระกูล Threadripper เนี่ยก็จะใช้แรมพวกนี้มากกว่าแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งครับตัวนี้คือ ดี ซี หกร้อย เอ็ม นะครับเป็น เอส เอส ดี Grade Enterprise ความเร็วของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูสูง สี่ร้อยเจ็ดสิบถึงห้าร้อยสามสิบ แต่ความ stable ของเขาเนี่ยไม่ว่าคุณจะเปิดรันนาน Copy ทิ้งกี่วันกี่เดือนก็แล้วแต่ความเร็วเขาจะ stable ที่ ห้าร้อยสามสิบ เมกะไบต์ per sec ตลอดเวลานะครับ และก็ความจุเนี่ยมีตั้งแต่ สี่ร้อยแปดสิบ กิกจนถึง เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบ กิกเรียกได้ว่า แปด เทเอาง่ายๆมีความจุถึง แปด เทเนาะต่อมานะครับก็จะมีในส่วนของตัว เอส เอส ดี ตัวนี้นะครับที่เป็น เอส เอส ดี แบบ Pocket นะครับจะเป็นตัว ยู เอส บี Type C ที่เอาไว้เชื่อมต่อนะครับผมความเร็วก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับความจุอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง เท แต่น้ำหนักเนี่ยเพียงแค่ ยี่สิบเก้า กรัมเท่านั้นอันนี้จะเป็นตัว เอ็กซ์ เอส หนึ่งพัน แต่ถ้าตัวเทพตัวนี้ครับ เอ็กซ์ เอส สองพัน นะครับก็จะมีความเร็วเนี่ยอยู่ที่ สองพัน เมกนะครับอันนี้เขาบอกว่า Record Video เนี่ยหนึ่งชั่วโมงภายใน สาม วินะครับก็คือไฟล์วิดีโอที่มีฟุตยาว หนึ่ง ชั่วโมงอ่ะสามวิ Copy เสร็จ แล้วก็มีความทนทาน ไอ พี ห้าห้า นะครับพร้อมทั้งเขารองรับการใช้งานกับ iPhone ที่เวลาถ่าย ProRes Record อ่ะให้มัน Record ลงมาที่ตัว เอส เอส ดี ตัวนี้เนี่ยก็สามารถทำงานได้ใครที่เป็นแบบสาย Content Creator ต้องถ่ายรูปต้องถ่ายวิดีโออะไรต่างๆเนี่ยใช้ตัวนี้คือเล็กกระทัดรัดไม่เหมือนกับ เอส เอส ดี พกพาสมัยก่อนที่มันค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็ด้านข้างตรงนี้จะมีการ Present ตัว Mainboard ใช้แรม camm ทู เป็นยังไงมาดูกัน และนี่ก็คือตัวเมนบอร์ดที่เขาบอกว่ารองรับตัว camm ทู นะครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็นตัว เอ็ม เอส ไอ Project Zero การติดตั้งก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวที่มีออกมารองรับแล้วเนี่ยก็จะเป็นตัวของตัวทาง ASUS นะครับ จะเป็นตัว camm ทู นะครับ ถามว่าหน้าตาขาสัมผัสมันเป็นยังไง ผมมีตัวอย่างให้ดูครับ นี่คือแรมแบบ camm ทู นะครับ ด้านหน้าจะมีตัวชิปนะครับ ชิปแรมอย่างอันนี้ของทาง Kingston ก็ติดตั้งมาเป็นขนาดความจุ สามสิบสอง กิก โดยด้านหลังไม่มีขา pin ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยใช้ไปแล้วขามันจะล้มขามันจะอะไรหรือเปล่า แล้วถามว่าติดตั้งเข้าไปเนี่ยมันมีข้อดีกว่าแรมแบบปกติยังไง คือ หนึ่ง เลย สัญญาณรบกวนจะค่อนข้างต่ำนะครับไอตัวฝั่งตัวเนี้ยมันจะอยู่ใกล้ ซี พี ยู มากๆทำให้มันสามารถรันแบบ High Speed ได้ ความเร็วตอนนี้นะครับเขาบอกว่า bus แปดพัน หรือจะ Overclock ไป bus หมื่นเนี่ยไม่ได้มีความยุ่งยากเลย มันวิ่งได้แบบ so easy มาก แล้วโมดูลที่มันเป็นแบบนี้เนี่ย มันมีอีกหนึ่งข้อดีก็คือ โดยปกติถ้าคุณจะทำแบบวิ่ง Dual Channel คุณจะต้องใส่แรมสองแถว แต่ว่าตัวเนี้ยมันวิ่ง Dual Channel ภายในตัวเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีจากโมดูลแรมแบบเดิมๆที่มีมานานแล้ว อาจจะมาเป็นรูปแบบใหม่เร็วๆนี้ ผมเชื่อได้ว่าไม่เกิน สองถึงสาม ปี คอมพิวเตอร์อาจจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้หมด โดยเฉพาะแล็ปท็อปโน้ตบุ๊กนั่นเองครับ ถัดมาเป็นส่วนที่ สอง นะครับของโชว์รูมตัว Fury Fast Lane นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีเครื่องจำลองการแข่งรถอยู่ตรงที่นี่นะครับ แล้วก็ทำงานบนคอมพิวเตอร์ที่ใช้หน่วยความจำรุ่น Limited นะครับ แล้วก็ตัว เอส เอส ดี ของทาง Kingston ด้วยกัน แล้วก็เป็นอย่างที่คิดครับ เครื่องเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างราบรื่นให้ feeling เหมือนกับแข่งรถในสนามจริงเลย มา อันนี้ก็คือเป็นตัวเครื่องคอนเซปต์ของเขานะครับ ที่บอกว่าอิงกับตัว Formula นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็จะใช้ตัว แรม นะครับ ที่เป็นตัว Kingston Fury Renegade ที่เป็นตัว Limited Edition ที่อยู่ในเครื่องที่ผมลองเล่นเมื่อกี้ พร้อมทั้งในส่วนของตัว เอส เอส ดี นะครับ Renegade บอกเลยว่าปีนี้ใครที่แบบว่าอยากได้ แรม แรงๆ เอส เอส ดี แรงๆเนี่ยน่าจะถูกใจก็ประมาณนี้สำหรับในส่วนของตัว Boost Kingston นะครับ และในส่วนสุดท้ายตรงนี้นะครับเขามีรถแข่งไฟฟ้าของจริงวางอยู่ด้วยหลายคนอาจจะงงเกี่ยวอะไรนะครับ แต่อันนี้ขอเท้าความก่อน อันนี้เป็นรถแข่งที่มาจัดแสดงของ เอ็น วาย ซี ยู กับ Kingston เนี่ยเขาร่วมมือกันนะครับ โดยรถแข่งคันนี้เนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์เยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวจับสิ่งกีดขวางส่งข้อมูลเกี่ยวกับวัตถุความดันลมยางทิศทางลมนะครับ ซึ่งไอ้ข้อมูลพวกนี้เนี่ยเขาจะส่งไปยังคอมพิวเตอร์เพื่อการคำนวณ เอ ไอ แล้วก็วิเคราะห์แผนเส้นทางการเดินที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถยนต์แบบไร้คนขับที่ใช้ เอ ไอ แล้วก็ใช้หน้าจอเนี่ยในการจำลองวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ แล้วก็ตัวรถแข่งตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขามีใช้ตัวผลิตภัณฑ์ของทาง Kingston นะครับที่ติดตั้งใน พี ซี เอ ไอ นะครับที่ใช้ในการวิเคราะห์ ก็เรียกว่า Computex ครั้งนี้เนี่ยผมไปหามาดูหลายบูธนะครับ ก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไม Kingston เขาเป็นผู้นำทางด้านหน่วยความจำนะครับ แล้วก็ยุคนี้เป็นยุคของ เอ ไอ มันต้องใช้พวก Memory หรือหน่วยความจำในการประมวลผลที่ถูกต้องอยู่แล้วนั่นเอง ก็จบแล้วเดี๋ยวรอบหน้าผมจะมีอะไรอีกเนี่ยรอติดตามได้เลยครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ